สวัสดีครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ลืมรหัสของ Prime Video ของเรานะครับ ให้ทำวิธีนี้ได้เลย อย่างแรกนะ ให้เราเข้ามาที่ primevideo.com ก่อนนะครับ แบบนี้ และกดไปที่รูปโปรไฟล์นะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นไปที่ลงชื่อเข้าใช้ครับผม หรือว่า sign in จากนั้นนะครับในหน้านี้ให้กดไปที่ต้องการความช่วยเหลือหรือไม่นะครับ ที่เป็นตัวหนังสือสีน้ำเงินตรงที่ลูกศรชี้ครับผม เขาจะมีคำว่าลืมรหัสผ่านโผล่ขึ้นมาแบบนี้ หรือว่า forgot password นะครับ ให้เพื่อนๆกดลงไปได้เลย และในช่องนี้นะครับ ให้เราใส่อีเมลหรือว่าเบอร์มือถือนะครับ ที่ผูกไว้กับบัญชีของ Prime ลงไปได้เลย จากนั้นกดที่ปุ่มทำต่อสีเหลืองตรงนี้ ถ้าเกิดเขามี captcha ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็กดมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็แก้ captcha ให้ถูกเรียบร้อย โดยที่เขาจะบอกตรงนี้นะว่าให้ทำอะไรนะครับ อย่างเช่นในตัวอย่างให้เลือกรูปจิงโจ้ครับผมปุ๊บ เขาก็จะเปลี่ยนมาหน้านี้ ให้เราไปดูที่อีเมลหรือว่าเบอร์มือถือของเราได้เลยครับผม เขาจะส่งเป็นรหัสตัวเลขไปทั้งหมด 6 ตัวนะครับ ให้เราเอามากรอกที่ช่องนี้ แต่ถ้าเกิดของใครรอประมาณ 5 นาทีแล้วเนี่ยยังไม่ได้รหัสนะครับ ให้กดมาที่ส่งรหัส OTP ใหม่ตรงนี้อีกรอบหนึ่ง และไปเอาตัวรหัสตรงนั้นมากรอกที่ช่องนี้ได้เลย และกดที่ดำเนินการต่อนะครับ และเมื่อเข้ามาที่หน้านี้ให้เรากดมาที่ช่องแรกครับผม และตั้งรหัสผ่านใหม่ที่เพื่อนๆต้องการลงไปได้เลย โดยที่รหัสผ่านใหม่เนี่ยต้องมีอย่างน้อย 8 ตัวนะครับ ผมแนะนำเป็นตัวเลขผสมกับตัวหนังสือ เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างไว้นะ เพื่อนๆเอาไปปรับใช้กันดูได้เลย และช่องต่อมานะครับ ให้เรากรอกรหัสผ่านที่เราตั้งใหม่เมื่อกี้ลงไปอีกรอบหนึ่ง เมื่อเสร็จเรียบร้อยกดที่ปุ่มสีเหลืองได้เลยครับผม ถ้าเกิดเขาขึ้นสำเร็จแบบนี้ก็แปลว่าเราได้เปลี่ยนรหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เขาจะแนะนำให้เราเพิ่มหรือว่าผูกหมายเลขโทรศัพท์นะสำหรับคนที่ผูกไว้แค่อีเมลนะ ก็ตรงนี้เพื่อนๆจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มก็ได้ ในตัวอย่างผมเนี่ยจะไม่เพิ่มนะครับ ผมก็จะกลับไปที่หน้า Prime Video ได้เลยปุ๊บ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ได้ตามปกติเลยด้วยรหัสผ่านใหม่ที่เราได้ตั้งไว้เมื่อกี้นั่นเอง เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับวิธีการกู้รหัสผ่านนะครับ ใครทำไม่ได้ติดปัญหาสงสัยยังไงพูดคุยกับผมได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ